ท่านเคยพูดทำนองว่า มหายานไม่ใช่เซน เซนก็ไม่ใช่มหายาน เซนเกิดขึ้นเพื่อล้อเลียนมหายานมากกว่า อันนี้แรงเหมือนกันนะ
แรงค่ะ แรงจริง
และก็ยังมีคำสอนจากโอวาทปฏิโมกข์ปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่ว่า พุทธศาสนาที่แท้ไม่ใช่เถรวาทไม่ใช่มหายาน โห ประโยคนี้สมัยนั้นคงสะเทือนน่าดู
สะเทือนมากค่ะ คำพูดพวกนี้มันสะท้อนจุดยืนที่สำคัญมากๆของท่านเลยนะ คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับการปฏิบัติที่ถูกต้อง
การปฏิบัติ
ใช่ค่ะ เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาจริง ๆ ก็คือการดับความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรือสภาวะสุญญตา อันนี้คือแก่นแท้เลย ไม่ว่าจะเรียกชื่อนิกายว่าอะไรก็ตาม ท่านก็วิจารณ์จุดอ่อนทั้งสองฝ่ายเลยนะ เถรวาทบางทีอาจจะติดกับการท่องจำมากไปหน่อย ท่านเคยใช้คำว่า อาจจะโง่กว่ามหายานในแง่ของการใช้ปัญญาพิจารณาธรรม
อือหือ
ส่วนมหายานบางทีก็